สวัสดีครับ นี่คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้กับผมเจ วรปัฐครับ จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการแข่งขันระหว่างทีมชาติไทยเจอกับไทยลีกออลสตาร์ครั้งนี้เป็นครั้งที่ห้าแล้วนะครับ ก็จบลงไปด้วยการเสมอ เป็นอันว่าเจอกันทั้งหมด ห้า ครั้งในนามการแข่งขันระหว่างการรวมดาราของฟุตบอลไทยลีกที่เป็นชาวต่างชาติ และก็มีการผสมปนเปของผู้เล่นไทยบางคนกับทีมชาติไทยในชุดใหญ่และก็รุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่เคยดวลกันมาแล้วเนี่ยนะครับก็เป็นอันว่าทีมชาติไทยชนะไปหนึ่งครั้ง เสมอกันสามครั้ง และก็เป็นไทยลีกออลสตาร์ชนะไปหนึ่งครั้ง โปรแกรมนัดนี้ถือว่าจะเป็นนัดสุดท้ายในรอบปีนี้สำหรับการทำงานของอากิระนิชิโนะนะครับ เพื่อเตรียมทีมมองไปถึงปีหน้า นิชิโนะจะต้องทำอย่างไรนะครับ เพื่อให้สามเกมสุดท้ายของบอลโลกรอบคัดเลือกไทยสามารถพลิกสถานการณ์เข้ารอบในฐานะแชมป์กลุ่มได้ แต่ต้องมองแบบเกมต่อเกมจริงๆ เพราะว่ากลับมาแข่งขันใหม่อีกรอบหนึ่งช่วงเดือนมีนาคมเราต้องเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซีย ซึ่งก็ไม่รู้ว่ารูปแบบใหม่ลูกทีมของชินแตยังทัพอีเหนาจะมาแบบไหน เพราะก่อนหน้านี้เรารู้แล้วว่าอินโดเป็นประเภทบุกสู้ตาย ต่อให้เราเหนือกว่าเขาก็ไม่ได้กลัวเรา ฉะนั้นรูปแบบใหม่ของบอลสไตล์เกาหลีใต้แล้วชื่อเสียงของชินแตยังก็มีพอสมควร เจอกับอากิระนิชิโนะก็เป็นศึกศักดิ์ศรีเหมือนกัน ญี่ปุ่นกับเกาหลีก็คือมหาอำนาจลูกหนังในทวีปเอเชียฟุตบอลเกมนี้ก็คงจะไม่ง่าย นิชิโนะได้มาโน่โพกิ้งมาช่วยจำลองสถานการณ์เกมรุก ซึ่ง ทางมาโน่นั้นเป็นบอลที่ทำสไตล์นี้อยู่แล้ว เป็นบอล entertain แต่ถามว่าวัดอะไรได้ไหม ผมก็จะวิเคราะห์ในมุมมองของผมในฐานะผู้บรรยายและก็แฟนบอลคนหนึ่ง และก็เป็นนักข่าวที่ดูทีมชาติไทยมาอย่างยาวนาน แลกเปลี่ยนกับ โค้ชแขกวิรยุทธ์บินอับดุลเลาะห์มาน ซึ่งอยู่กับเรามาหลายตอนแล้วนะครับ และก็คงอยู่กับเราไปเรื่อยๆกับการช่วยวิเคราะห์เกมแล้วก็ Analysis ในรูปแบบของเรา ฉะนั้น ภาษาของโค้ชมาเจอกับภาษาของแฟนบอลนักข่าวอย่างพวกเรา เราจะร่วมกันช่วยคอมเมนต์แล้วก็แลกเปลี่ยนมุมมองถึงการเล่นที่เพิ่งจะจบไปนะครับ ว่าทีมชาติไทยนั้นจะต้องมีการปรับตรงส่วนไหน และก็สิ่งไหนที่ดีอยู่แล้วอะไรกันบ้างที่สามารถไปต่อได้ในปีหน้า และผู้เล่นในชุดนี้หลายต่อหลายคนก็ได้ชื่นชมนะครับ กับการที่มาทำงานในช่วงเวลาที่เราอาจจะไม่ได้ตัวหลักที่ดีที่สุด แต่พวกเขาก็โชว์ให้เห็นว่าเขาก็พร้อมจะเป็นตัวหลักที่ดีที่สุดในอนาคตเช่นเดียวกันครับ
เป็นไงบ้างเห็นไปอยู่ที่ราชมังคลากีฬาสถาน อันนี้คือตั้งใจไปดูบอลในวันว่างอยู่แล้วหรือเปล่าหรือว่ามีภารกิจอะไรเพิ่มเติมครับ
ก็พอดีในกลุ่มวิทยากรนะครับของสมาคมก็คุยกันว่าจะมีใครไปดูไหมไปสังเกตการณ์ไปศึกษาหน่อยก็มีผมแล้วก็มีโค้ชดาร์ทครับธงชัย
คนในวงการฟุตบอลผมว่าวันนี้ไปเยอะนะเจเด็ดมิล่าโชเซ่ อาเวสบอจิส ดักลาส กาโดโซ
อ่าตอนนี้ก็กลายเป็นโค้ชฟิตเนสเป็นผู้ช่วยโค้ชราชบุรีแล้ว
แล้วก็นักเตะที่ว่ากันว่าอาจจะเนื้อหอมในช่วงตลาดเลขสองมีอะไรบอกแฟนๆคิดไซโคมาเฮปตี้เขาบอกไหมเขาย้ายไปไหน
ไม่ได้บอกเลยครับคุยกันเรื่องบาร์บีคิวอย่างเดียวเลยครับ
สิ่งที่ผมกับโค้ชแขกพูดเนี่ยเราจะเห็นกันคนละมุมหมดละผมภาพในทีวีโค้ชแขกเนี่ยก็จะไปเห็นในสนามที่กว้างกว่าเราไม่ได้มีภาพไฮไลท์เนื่องจากว่ามันก็มีเรื่องของลิขสิทธิ์แต่เราจะเล่าให้เห็นภาพที่สุดให้คุณเอากลับไปคิดแล้วดูว่าเฮ้ยทีมไทยในวิธีการแบบนี้กับการทำงานของอากิระนิชิโนะจะต้องไปยังไงต่อในในช่วงโปรแกรมปีหน้า
เรื่องของรูปแบบการเล่นก่อนเนาะของออสตาเนี่ยเขาเล่นระบบหลังสามผมดูแล้วคือมาโน่วันนี้เน้น entertain ด้วยก็ใส่เกมรุกเลยอย่างบอสโควิดเล่นฟูลแบ็กขวาเลย
ผมมองว่ามันเหมือนต่างคนต่างเล่นไปอันนี้หมายถึงเอาแค่ชุดแรกก่อนนะมุมมองโค้ชแขกเป็นยังไง
อ่าก็ชุดแรกก็คือจัดเกมรุกทั้งหมดมันก็เป็น individual game ครับเชฟอาจจะแบบว่าไม่ได้เน้นอะไรมากก็คือทางทางมาโน่เขาคงอาจจะเน้นเรื่องของสไตล์เกมรุกอ่ะแล้วก็บวกกับการวางทีมก็ไม่ได้มีเวลาเตรียมมากมายก็เน้นในเรื่องของ individual play เพื่อจะได้ชนกับทีมชาติไทยให้ได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะว่าบางทีอาจจะไปเจอแบบพวกทีมแบบตะวันออกกลางอะไรเงี้ย body ใหญ่ๆแล้วก็พวก individual play เยอะๆอย่างเงี้ยก็ดูว่านักเตะไทยเนี่ยจะสามารถ challenge ได้ไหมอะไรเงี้ยมันก็เป็นประโยชน์ครับแต่ละ part นะครับครึ่งแรกกับครึ่งหลังก็ได้ประโยชน์ทั้งสองทีมแหละครับ
จังหวะขึ้นเกมทางทีมชาติไทยสิ่งที่โค้ชแขกเห็นคุณภาพของผู้เล่นบางคนที่เป็นชุดหลักของนิชิโนะโอเควันนี้สารัชอยู่เย็นเนี่ยเด่นมากๆพึ่งพาความสามารถของสารัชเยอะเกินไปไหมหรือว่านี่เป็นฟุตบอลระบบทั่วไปที่ที่นิชิโนะทำ
คือนิชิโนะเล่น สี่ สอง สาม หนึ่งฮะเป็นกลางรับสองตัวสารัชอาจจะต้องเป็นตัว box to box ที่เข้าไปช่วยเกมรุกได้ด้วยนะครับแล้วอาจจะต้องมีคนรองอีกสักตัวหนึ่งถ้าสารัชกับธิติพันธ์อยู่ด้วยกันมันต้องมีตัวที่เป็นตัวเกมรับสักตัวหนึ่งสารัชอยู่คนเดียวอย่างเงี้ยผมมองดูว่าคือด้วย body ด้วยแล้วก็จังหวะถ้าเจอแบบว่าทีม body แข็งๆนะฮะอาจจะตัดยากหน่อยเขาต้องทำหลายหน้าที่คือทั้งรุกทั้งรับด้วยถ้าสารัชกับพิธิวัฒน์ก็ก็ถือว่าโอเคนะก็เป็นสไตล์ของพิธิวัฒน์ก็เป็นเกมรับด้วยแล้วก็อาจจะดันธิติพันธ์ขึ้นมาข้างบนแล้วก็ดูสไตล์การเล่นอย่างวันเนี้ยคือเกมรุกตอนที่เขาบิวอัพเกมอ่ะรู้สึกว่าเกมจะรัดกุมด้วยแล้วก็เกมรับก็รัดกุมขึ้นเซฟมากขึ้นอย่างเกมรุกเนี่ยเซตตรงช่วงแดนกลางหาจังหวะในเกมรุกแดนกลางโดยที่ตัวฟูลแบ็กเนี่ยขึ้นทีละฝั่งก็ใช้เป็น invert full back นะฮะที่ดูบ่อยๆก็คือที่ต้องโดเนี่ยจะเข้าเกมรุกทางฝั่งขวาเยอะแบ็กซ้ายเนี่ยก็เข้ามาเล่นกองกลาง
คนที่ทำแล้วค่อนข้างเนียนเนี่ยก่อนหน้านี้ก็คือธีราทร
ใช่
คราวนี้นิชิโนะพยายามจะทำก็แน่นอนแหละอยากให้ทุกคนที่เล่นเกมด้านข้างโดยเฉพาะแบ็คเนี่ยสามารถที่จะเล่นแบบนี้ได้ถูกไหมครับ
ใช่เพราะว่ามันมันก็เหมือนเป็นเทรนด์นะฮะเทรนด์เนี่ยมาจากเป๊ป กวาร์ดิโอลาที่เขาเล่นที่เขาโชว์สไตล์เล่นแล้วมันก็สำเร็จถ้าฟูลแบ็กเติมทั้งสองฝั่งเนี่ยถ้าโดนจังหวะที่โต้กลับเร็วๆเนี่ยมันจะเป็นช่องโหว่ทางด้านข้างทั้งสองฝั่งเขาก็เลยมาปรับการแก้ counter attack โดยการที่เอาฟูลแบ็กขึ้นทีละฝั่งแล้วก็เป็นการทดแรงกันด้วยนะฟูลแบ็กที่ขึ้นไปเป็นเกมรุกเนี่ยก็จะวิ่งประมาณร้อยเมตรกับร้อยเมตรถูกไหมอีกตัวหนึ่งก็วิ่งประมาณไม่ไม่เกินห้าสิบเมตร
นอกเหนือจากการเล่น invert แบบนี้มีอะไรที่มันซับซ้อนมากกว่านี้ไหมที่เราพอจะมองเห็นว่ามันจะเป็นวิธีการใหม่ๆที่นิชิโนะจะเอาไปใช้ในช่วงโปรแกรม ปีหน้าสำหรับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับ
เขาเน้นในเรื่องของพื้นที่ half space อะที่ผมเคยพูดให้ฟังนะฮะตรงพื้นที่ช่องว่างระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์คือมันเป็นจุดสำคัญเลยครับก็อยู่ที่ว่าฝึกให้เล่นแทงหลังลายหรือว่าจะเล่นหน้าลายก็ได้มันอันตรายครับมันเป็นเหมือนจุดกักระหว่างแบ็กกับเซนเตอร์ครับถ้ามีตัวผู้เล่นตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย drop ลงมาเอาบอลสักคนหนึ่งเนี่ยเซนเตอร์กับฟูลแบ็กเนี่ยเขาก็จะเกิดการสับสนนะแล้วบางทีถ้าเขาหลุดตำแหน่งไปปุ๊บพื้นที่ข้างหลังเปิดไอตัวที่แทงบอลเข้าไปเนี่ยให้ไอตัวที่ยืนอยู่ที่ half space เนี่ยอาจจะเบิ้ลบอลกลับมาแล้วก็พื้นที่ข้างหลังเปิดมีตัวพุ่งไปข้างหลังแล้วก็แทง through เข้าไปตรงนี้ที่ผมเห็นบ่อยๆนะแล้วก็มีจังหวะที่ลูก switching play บุกจากขวาแล้วก็สวิตช์ไปทางซ้ายเนี่ย
รู้สึกว่าจะเป็นการเปิดทะแยงที่แบบบอลเดินทางค่อนข้างดีเลยนะ speed กำลังพอดีแล้วก็ตัวข้างริมเส้นที่ที่เติมขึ้นไปเนี่ยก็เล่นค่อนข้างง่ายซึ่งทั้งสองทีมก็ก็ทำลักษณะแบบนี้บ่อยเหมือนกันอย่างของฝั่งออสตาเนี่ยก็จะมีสหรัฐสนธิสวัสดิ์ลูกที่เสีย หนึ่งหนึ่ง จากจังหวะที่เปิดเข้าไปริคาโดซานโตสได้ขึ้นน่ะเหมือนไทยตัดได้หมดจากการเปิดจากด้านข้างมานะแต่จังหวะเสียประตูอ่ะมันเป็นการเปิดจากตรงกลางเปิดทางลึกเข้าไปไทยมีปัญหากับการป้องกันลูกเปิดลักษณะแบบนี้บ่อยมาก
ถ้าอันแรกเลยก็คือต้องแก้จุดเกิดเหตุก่อนต้องมีตัวหนึ่งที่อยู่หน้าบอลบังลายยับยั้งไม่ให้เขาวางบอลก็คือให้เขาเล่นสั้นออกด้านข้างกับอันที่สองก็ต้องดูในเรื่องของการ cover เขาวางบอลได้ก็ต้องดูเรื่องของ air challenge การ challenge แล้วก็การ cover ตัวตัวหนึ่งที่เข้าไปแย่งโหม่งแล้วก็ต้องมีตัว cover รองอีกตัวอย่างลูกที่พลาดเนี่ยถูกจังหวะพอดีบอลฉลับนิดเดียวผ่านไปด้านข้างปุ๊บคนที่ mark อ่ะนั่นแหละอาจจะพลาดนิดหนึ่ง
ในช่วงครึ่งหลังครับการเปลี่ยนผู้เล่นยกชุดของทางมาโน่นะครับซึ่งส่วนใหญ่ผมว่า skill individual เนี่ยไปกับบอลได้ดีมากกว่าชุดแรกเยอะเลยฟุตบอลมันออกเสมอมันก็เข้าทางมาโน่ก็ได้ใส่แล้วก็ลุยเต็มที่โดยเฉพาะเกมด้านข้างซึ่งก็มีวิลเลียมเอริเก้จอบาโจความลงตัวระหว่างชุดแรกกับชุดสองลูกทีมของมาโน่สไตล์การเล่นเปลี่ยนไหมผมถามจริง
ก็ไม่เปลี่ยนฮะแต่ก็จะเน้นเรื่องของ individual เกมด้านข้างฮะมันเป็นจังหวะฟุตบอลพอดีอ่ะเขาเล่นในกลุ่มสองคนอ่ะ สองถึงสาม คนอ่ะได้ดีพอจังหวะที่ไปพื้นที่สุดท้ายเนี่ยวิลเลียมอาจจะเล่นกับบัตโจทำชิ่ง one two แล้วก็ยัดเข้าไปที่หน้ากรอบเขตโทษหรือว่า individual เลี้ยงตัดในแล้วก็ยิงสุดท้ายเนี่ยคือความแน่นอนเขาอ่ะมันก็เลยทำให้มันเกิดสกอร์แล้วก็มันอันตรายมากขึ้น
จังหวะเสียประตูเนี่ยลูก สองสอง ผมก็ยังมองว่ามันก็มีปัญหาไม่ต่างจากลูก หนึ่งหนึ่ง ที่ออลสตาร์ไทยลีกได้มุมมองผมที่ผมดูเนี่ยผมก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดเริ่มต้นแบบเดิมๆเหมือนกับลูกที่เสีย หนึ่งหนึ่ง ก็คือมาเริ่มต้นจากบอลที่เปิดเข้าไปเพราะว่าจังหวะการต่อบอลวันนี้ทีมไทยจัดการกับออลสตาร์ได้ดีนะด้วยความคุ้นชินระบบการเล่นที่มากกว่าแต่ว่าก็ยังมาเสียประตูจากเดิมซึ่งมันเลยกลายเป็นว่าเหมือนออลสตาร์ก็รู้อะวิธีการว่าจะต้องเอาชนะแนวรับของไทยยังไงครับ
ใช่ ลูกวางบอลนะฮะเพราะว่าเรื่อง Air Challenge อะไรเงี้ยก็อยู่ในเรื่องของ body นักเตะไทยด้วยแล้วก็การเก็บบอลจังหวะสองเนี่ยครับเรายังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่นั้นก็ต้องไปปรับแก้ครับในเรื่องของปฏิกิริยาแล้วก็ความกระตือรือร้นนะครับ awareness นะฮะคือเตรียมพร้อมที่จะต้องเก็บบอลสองด้วยจังหวะที่ตกอะไรเงี้ยต้องอ่านคาดการณ์ให้ดีลูกที่สองพอบอลมันตกปุ๊บบัตโจ้ก็เกี่ยวบอลแล้วก็แทงไปหลังลายแล้วก็ใช้ความเร็วของ อัสซัมเซาเนี่ยนะก็กินขาดเลยถ้าแบบนี้ถ้าสถานการณ์อย่างเงี้ยเรามีผู้เล่นสองคนอาจจะต้องมีตัวชนตัวหนึ่งก่อนแล้วมีตัวรองเจอผู้เล่นที่เร็วมันก็ต้องลองเข้า marking cover กันนะครับสอดซ้อนกันให้ดี
เกมรับของทีมชาติไทยมีอะไรที่น่าสนใจบ้างวิธีการเคลื่อนที่ของผู้เล่นที่มันเปลี่ยนไปในในโฉมของอากิระนิชิโนะครับ
shape เกมรับเนี่ยปีกสองฝั่งเนี่ยมีวินัยในการที่กลับมาช่วยเกมรับเขามองดูในจังหวะที่เป็น transition จากรับเป็นรุกแล้วก็จากรุกเป็นรับจากรุกเป็นรับพอจังหวะที่ build up เข้าไปสู่พื้นที่สุดท้ายเนี่ยพอเสียบอลปุ๊บปีกทั้งสองฝั่งนะครับพัฒพลพลซากับเจริญศักดิ์นะครับก็มีวินัยที่ต้องรีบกลับลงมาเติมเต็มตรงเกมรับนะฮะจะเห็นว่าพอจังหวะที่ออสตาได้บอลเกมรับของทางทีมชาติไทยรับหลังหกเลยปีกเนี่ยมาชนฟูลแบ็กของออสตาเลยนิชิโนะน่าจะเตรียมทำการบ้านให้ทุกคนโฟกัสในเรื่องของของวินัยเกมรับนะครับ
วันนี้ผมชอบแน่นอนก็คือหนึ่งกับสารัตทั้งรุกทั้งรับแล้วก็มีจังหวะเล่น overlap เติมด้านข้างก็มีเหมือนกันนะอีกหนึ่งคนผมชอบธีรพลเยาะเย้ยวิธีการเล่นอาจจะไม่ได้หวือหวามากนอกเหนือจากจังหวะที่กระชากแล้วหลุดไปสามอันนั้นอันนั้นก็อาจจะไม่ได้บ่อยครั้งสำหรับเขาแต่ว่าผมชอบการเคลื่อนที่เวลาไม่มีบอลเขาพยายามขยับหาพื้นที่แล้วก็คอย support เพื่อนได้ดีทีมไทยไม่ค่อยมีมดงานสไตล์นี้
เขาค่อนข้างอ่านเกมได้ขาดว่าเพื่อนจะไปตรงไหนอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับการฝึกซ้อมด้วยแล้วก็ความรู้ใจในบรรดาเพื่อนร่วมทีมลูกที่เด่นวันนี้คือลูกพวกลูก switching ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะสารัตคือทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณภาพส่วนของธีรพลเยาะเย้ยเนี่ยผมก็เคยสัมผัสอยู่ตอนที่อยู่เทโรแล้วน้องก็ขึ้นมาซ้อมตอนนั้นก็อยู่กรุงเทพคริสเตียนก็เป็น partner กันกับ บี ซี เทโรมอง feel อารมณ์ของธีรพลเยาะเย้ยเหมือนพอสโคอ่ะเขาไม่ได้มีเทคนิคไม่ได้มี skill ที่แพรวๆแต่เขามีความคงเส้นคงวาเข้าไปอยู่ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญผู้เล่นอย่างนี้ก็หายากครับเป็นตำแหน่งเหมือนกับเป็น box to box นะฮะเป็นตัว playmaker หรืออะไรประมาณนี้
เป็นผู้เล่นที่น่าจะถูกจับตามองหลังจากนี้ในอีกสักปีสองปีในยุคนิชิโนะนะถ้ายังอยู่นะผมดูนิชิโนะน่าจะชอบเป็นพิเศษด้วย
character เขาเป็นคนที่มีความเชื่อฟังครับกับโค้ชทุกคนสั่งให้ทำอะไรเงี้ยเขาก็ทำเขาเขาก็จะพยายามด้วย
พูดถึงพอสโคก็อาจจะเป็นฟุตบอลในยุคสักประมาณ เก้าสิบ ที่พวกเราน่าจะคุ้นเคยกันแต่ว่าถ้าปัจจุบันเนี่ยยังเล่นอยู่ผมคิดว่าการเคลื่อนที่เนี่ยผมนึกถึงโทมัสมุลเลอร์เล่นบอลท่าทางอาจจะไม่ได้สวยงามมากนักโทมัสมุลเลอร์ก็จะเป็นสไตล์แบบเนี้ย
มันก็ต้องอยู่ที่ทีมงานโค้ชเนี่ยสอบหามาสมมติถ้าเราจะหาผู้เล่นสไตล์เนี่ยเราไม่สามารถที่จะฝึกเขาได้ด้วยนะคำว่าถูกที่ถูกเวลาเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ถูกไหมแต่เขายืนอยู่เนี่ยอย่างที่เจบอกว่าโทมัสมุลเลอร์เนี่ยยังไงก็ได้อยู่ถูกที่ถูกเวลาตลอดเลย
เอาทิ้งท้ายจังหวะสำคัญที่เราไม่อยากเห็นในเกมอุ่นเครื่องนะครับคือที่พูดเนี่ยไม่ได้ไม่อยากอยากให้มองว่ารังสรรค์วิรุณศรีไปเล่นหนักใส่อาทิตย์อุจินดามันก็เป็นจังหวะของฟุตบอลโอเคผมบรรยายเกมเนี่ยผมเห็นโค้ชอ้นรังสรรค์มาเป็น commentator รังสรรค์นิวัฒน์ชัยโชคเนี่ยอึ้งไปแป๊บหนึ่งเหมือนกัน
อึ้งครับเพราะว่าเตโรด้วย
ก็หยุด นิดนึงเพราะว่าใช่เป็นลูกทีมของตัวเองในจังหวะที่โดนเข้าสกัดแล้วจากภาพช้าที่ผมเห็นในการถ่ายทอดสดเนี่ยข้อเท้ามันบิดคือถ้ามันบิดเข้าในเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่ค่อยฝืนธรรมชาติมันแต่ว่าอันนี้มันบิดออกนอกถ้าลงหนักเท้าไม่ได้ภายทันทีก็น่าจะหนักพอสมควรแต่สไตล์ฟุตบอลในมุมของโค้ชโอเคนักเตะ hard man แบบรังสรรค์วิรุณศรีเนี่ยไอเรื่องจังหวะเนี่ยนะครับในภาพมีอยู่คือรังสรรค์ขอโทษเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนประคองอาทิตย์บุตรจินดาช่วยในการจับแขนด้วยคือจังหวะฟุตบอลผมเชื่อว่าไม่ได้ตั้งใจอยู่แล้ว
ในทีมไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลอาชีพหรือว่าทีมชาติผมว่ามันควรที่ต้องมีครับในการทำทำหน้าที่ในแต่ละตำแหน่งครับมันก็จะมีหน้าที่ที่มันแตกต่างกันอย่างในตัวส่วนตัวส่วนตัวผมอ่ะในทีมหนึ่งทีมอ่ะควรที่ต้องมีด้วยการเล่นอย่างเงี้ยคือเป็นการเล่นที่เขาทุ่มเทเพื่อเพื่อให้ใน field ในจังหวะที่แข่งเนี่ยเรารู้ว่ามีคนเนี่ยทำงานเพื่อเราด้วยสไตล์การเล่นเขาเขาก็ต้องเข้าหนักอยู่แล้วครับ
ผมว่าอันเนี้ยดีตรงที่ว่าไม่ว่าจะหนักในเกมฟาวหรือไม่ฟาวตัดเกมหรือตั้งใจอะไรก็ตามแต่สุดท้ายการขอโทษดีที่สุดแล้วเราเห็นการเข้าไปจับมือกับอาทิตย์แล้วก็ไปถามอาการว่าเป็นยังไงและที่สำคัญเนี่ยวันนี้ภาพเห็นว่าเออเขาพยายามช่วยพยุงอาทิตย์อุจินดาเป็นภาพที่ดีสำหรับนักกีฬา
ตอนสมัยเด็กๆคือเขาจะโดนให้ไปเล่นเซนเตอร์แบ็กพอตอนโตแล้วเขาค่อยพัฒนามาเป็นกองกลางคือคุณพ่อเขาก็สนับสนุนด้วยแล้วก็ค่อนข้างจะเป็นเด็กที่เรียนเก่งด้วยนะครับภาษาก็เก่งเทียบในรุ่นน่ะหัวเขาจะไปเป็นผู้ใหญ่ก่อนเลยในทีมสักหนึ่งทีมมันก็ต้องมีตัว hard man สักตัวหนึ่งในยุคเราเลยสมัยก่อนยุคแปดสิบเลยอีริคคันโตน่าอย่างเงี้ยโจอี้บาตันของนิวคาสเซิลอย่างเงี้ยแพทริกเวียร่าของอาร์เซนอลอย่างเงี้ย
ผมถามทิ้งท้ายแล้วกันสำหรับโปรแกรมของทีมชาติไทยนะครับวันนี้เนี่ยการจำลองสถานการณ์มันก็อาจจะบอกอะไรไม่ได้มากเพราะว่าฟุตบอลของมาโน่รู้ดีแล้วว่ามาโน่เป็นบอล entertain บอลบุกประเภทถอยหลังหกล้มฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเล่นเกมรุกแบบเต็มพิกัดแล้วก็ไม่มีอะไรจะเสียสิ่งที่ทีมชาติไทยจะได้ประโยชน์และก็คิดว่าจะต้องเอาไปใช้ในการจำลองสถานการณ์ที่จะต้องเปิดบ้านเจอกับอินโดนีเซีย ในช่วงเดือนมีนาคมปีหน้า
ก็สำหรับเกมเนี่ยที่ได้ประโยชน์นะผมมองดูว่ามีออสตาเป็นต่างชาติที่เล่นอยู่ในไทยลีกอ่ะคับคั่งไปด้วยของการเล่น individual game อะครับไทยจะได้ประโยชน์ในเรื่องของการดวลหนึ่งต่อหนึ่งถ้าเกมรุกเราสามารถที่จะดวลกับรูปร่างสูงใหญ่หรือว่าอะไรประมาณนี้ถ้าเกมรับก็ฝึกในเรื่องของว่าจังหวะในเกมรับเนี่ยเรามีการรับเป็นกลุ่มไหมหรือว่าหาวิธีที่จะยับยั้งผู้เล่นที่มีความสามารถเฉพาะตัวแบบนี้ได้ไหม
เป็นไงกันบ้างครับกับการแลกเปลี่ยนมุมมองของผมและก็โค้ชแขกนะครับถ้าแฟนบอลท่านไหนสนใจก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับเผื่อเราจะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนแล้วก็ตอบคำถามที่สำคัญทุกคำถามหรือว่าทุกการโพสต์ของคุณทุกคอมเมนต์ของคุณผมอ่านหมดนะครับและผมก็จดไว้ด้วยกับบางเรื่องที่น่าสนใจที่นำเสนอมาเอาไว้มีโอกาสผมก็จะทำแล้วก็เล่าให้ฟังส่วนของทีมชาติเนี่ยนะครับสิ่งที่ต้องเน้นย้ำเลยก็คือว่าการแลกเปลี่ยนมุมมองกันมันสนุกตรงนี้ครับผมอยู่ที่หน้าจอมีโอกาสไปบรรยายที่สนามบ้างหรือแม้แต่เปลี่ยนเป็นคนดูผมก็ไปมาแล้วมิติการดูฟุตบอลผ่านทางหน้าจอโทรทัศน์ความมันอีกอย่างหนึ่งมิติการดูฟุตบอลติดขอบสนามก็คนละเรื่องเลยฉะนั้นเนี่ยอยากให้ไปดูบอลที่สนามก่อนเป็นสำคัญเพื่อให้กำลังใจนักเตะการไปด่านะครับนักเตะที่สนามผมเน้นย้ำเลยนะครับการไปด่านักเตะที่สนามมีประโยชน์กับเขามาก อย่าไปด่าผ่านทีวีถ้ามีโอกาสไปลองไปสัมผัสบรรยากาศสักครั้งหนึ่งและคุณจะรู้ว่าทำไมคนที่เขาแย่งบัตรกันในทัวร์นาเมนต์สำคัญเขาถึงอยากเข้าไปดูทีมชาติไทยไม่ต้องมองว่าทีมชาติไทยยังไปไม่ถึงฟุตบอลโลกถึงค่อยไปคุณต้องไปดูตั้งแต่บรรยากาศในเกมระดับอาเซียน เกมระดับทวีปเอเชีย อย่าเพิ่งไปถึงตรงนั้นครับแค่เกมระดับนี้ก็เป็นเกมที่บีบหัวใจแฟนบอลแล้วฉะนั้นปีหน้าผมอยากเห็นนะครับแฟนบอลทุกคนเข้าไปช่วยเชียร์ให้กำลังใจทีมชาติไทยนิชิโนะกำลังพยายามปรับพฤติกรรมนักเตะไทยในการเล่นเกมรับอยู่ให้ทุกคนมีความเคยชินทุกครั้งที่เสียบอลจะต้องทำอะไรบ้างเราเริ่มเห็นรายละเอียดแล้วนะครับโดยเฉพาะในช่วงโปรแกรมที่ผ่านมาสองนัดสำหรับการเล่นกับนครปฐมยูไนเต็ดแล้วก็การเล่นเกมกับทางไทยลีกออลสตาร์ที่เพิ่งจะผ่านพ้นไป ก็ต้องให้กำลังใจนะครับและเชื่อว่าเดือนมีนาคมปีหน้าบรรยากาศที่ราชมังคลากีฬาสถานนั้นจะไม่ใช่บรรยากาศแบบเกมช่วงที่ผ่านมาโควิดคงจะดีขึ้นและแฟนบอลจะกลับมาให้กำลังใจทีมชาติไทยในเกมสำคัญคือฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกและทั้งหมดนี้คือคิดไซด์โค้งเบื้องหลังบอลไทยที่ใครก็อยากรู้ติดตามพวกเราได้นะครับสี่ช่องทาง YouTube Facebook ไอ จี และก็ Blockdit อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันโดยเฉพาะช่องทางของ YouTube เราสู้กันอยู่นะครับผมตั้งใจจะให้มันถึงแสนซับในช่วงสิ้นปีนี้ไม่รู้เป็นไปได้ไหมแต่ผมจะสู้และผมคิดว่าพวกคุณถ้าดูแล้วชอบคอนเทนต์เราไม่ยากเลยครับกดติดตามกด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้กับทางทำคลิปของเราวันนี้ผมลาไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ